สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เดิม อยู่กันที่กระบี่ปลายพญา วันนี้เราก็จะพามาดูสัตว์นะฮะ หมาหัวขาด อันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ พันธุ์ลายจุด ที่นี่มีเยอะมาก อันนี้เป็นสวนสุขภาพนะคะ Up and down, up and down, and one, and two, and three, and four. โอ้ เสียงนกเยอะมากเลย เพราะว่าที่นี่มีถ้ำเยอะนะคะ แล้วก็ใกล้ถ้ำด้วย ไหนอะ เฮ้ย นี่มัน วาย
ยังมีวิตามินด้วยบำรุงสมองถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
10 บาทเดือน
วันนี้ออกจะคึกคัก <laughs> ไปดูอะไรกันอีกดีนะ ไปดูอาหารที่เปาชอบกินไหม พาไปให้ดู แม่ ขอแมงดาหน่อย แม่ขอแมงดาหน่อย
30 กว่า
ชอบกินแมงดาหนอน
ถ้ามาจากบ้านเรา
หอม โชคดีนะ เพราะว่ามาคอนเสิร์ตนะ ส่วนมากก็จะมีแบบว่าร้านค้ามาขายที่หน้าคอนเสิร์ตนะคะ แล้วเราก็จะได้ โอ้โห เจอกับพวกแมลงต่างๆ ที่แบบว่า เลิฟเลย แมงดา <laughs> มีแมงดา มีด้วง ด้วงที่นี่แบบว่าตัวเป้งมากนะครับ ด้วงที่นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ด้วงสาคูนะคะ ก็แบบว่าเห็นเขาบอกว่ามีราคาที่สูงนะคะ แล้วก็อร่อยมันๆ ก็กินแล้ว กินหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็แมงดาเนี่ยชอบมาก แล้วก็มีด้วงธรรมดา แล้วก็มีอะไรอะ หนอนรถด่วนนะคะ ไหม อะไรอะ ตัวสดิ้งอะ ที่มันเป็นจิ้งหรีดตัวเล็กๆค่ะ อร่อย แล้วก็จิ้งหรีดใหญ่ก็ใช้ได้ ที่นี่ก็แบบว่ามีแบบว่าอาหารทะเลก็มีปูต้มมีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เยอะมากเลย แล้วได้มากินหอยนะ หอยใหญ่มากๆนะคะ กินที่ หาดปากเมงนะคะหอยแบบว่าใหญ่เท่าหน้า หอยนางรมนะคะก็อยากบอกว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคอที่แบบชอบทานอาหารนะคะก็อยากให้มาลองทานที่หาดนะคะอร่อยมากๆนะคะคุ้มมากๆด้วยราคาไม่แพงค่ะคุ้มกับการรอคอย กินปะล่ะ